ก็สวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาแจกสคริปต์ Roblox กับแบบ Blox Fruits กันอีกแล้วนะครับ ตัวรันกับสคริปต์อยู่ใต้ล่างคอมเมนต์เลยนะครับทุกคน ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโอเคเราไปดูหน้าตา UI ของสคริปต์นี้กันได้เลย
ใครเล่น Blox Fruits แล้วเลเวลช้า mastery ขึ้นยาก ฟาร์มทีไรใช้เวลานานตลอดนะครับ พี่ขอแนะนำร้านรับฟาร์มของพี่เอง กดเข้าลิงก์ Discord ใต้ล่างคอมเมนต์เลยนะครับผมเป็นลิงก์ร้านนะครับ ไว้เจอกันในดิสนะครับทุกคน
อันนี้ก็จะเป็นหน้าตา UI ของสคริปต์นี้เลยนะครับทุกคน ก็เปิดมาก็เป็นเกี่ยวกับ Welcome เลยนะครับ มี Discord ของผู้พัฒนาถ้าใครอยากติดตามอัปเดตติดตามผลงานก็สามารถเข้าได้นะครับผม ต่อไปก็เป็น Local Player นะครับผมนี่ก็มีจอ Discord อยู่ด้านนี้ จอยเซิร์ฟต่างๆนะครับ มีจอยเซิร์ฟพับเซิร์ฟประมาณนี้เลย แล้วก็มีอัพ stat ตัวละครด้วยนะครับผม ถ้าใครแบบว่าเปิดแบบฟาร์มไก่ตันอะไรแบบเนี้ยประมาณนี้ ตอนเนี้ยของพี่ก็ stat สมมุติพี่จะอัพดาบตอนนี้พี่33ใช่ไหม แล้วพี่ก็เลือกตรงนี้เป็นดาบ เห็นไหมทุกคน ตอนนี้มันก็อัพให้พี่แล้ว 42 นะครับ ประมาณนี้เลย อันนี้สคริปต์นี้ก็สามารถเปิดปิดได้นะครับ เพียงแค่เรากดปุ่ม Control นะครับผม ก็มากดปุ่ม Control ตรงปุ่มขึ้นลงซ้ายขวาอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน ต่อมาหลังๆนะครับผมพี่ก็จะมาดูส่วนของ auto ลง dungeon นะครับผม ก็มีทุกคนถ้าใครอยากลง dungeon มาติ๊ก3อันนี้ได้เลยนะครับผม มันก็จะลงดันให้เองอัตโนมัติเลย มีเลือกการ์ดเองด้วยประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็น shop item ต่อมาก็เป็นหมวดหมู่ของการฟาร์มนะครับผม การฟาร์มแล้วก็เปิดมามีฟาร์มเลเวลแล้วก็เลือกไปนะครับ เลือกฟาร์มเลเวลได้เลย อันนี้ก็มี auto การทำเผ่านะครับผมทำเผ่าตั้งแต่ V1 ยัน V3 เลยนะครับผมทำยาวเลยนะครับผม ต่อไปก็เป็น auto quest นะครับผม quest เวล700เวล1,500ประมาณนี้เลย อยู่ด้านนี้นะครับทุกคน นี่ auto ต่างๆ auto ทำดาบยามะทุชิตะก็สามารถทำได้ทำโพได้นะครับผมเรโกคุก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับทุกคน ต่อมานะครับทุกคน ต่อไปก็เป็นเกี่ยวกับการกำจัดมอนต่างๆนะครับผม บอสของเซิร์ฟนั้นๆนะครับ ของโลกนั้นเลยนี่บอส IP นะครับ ประมาณนี้มี king อะไรต่างๆมี Q all boss นะครับทุกคนก็สามารถกดได้เลยมันก็จะตีบอสทั้ง map ให้เรานะครับ ประมาณนี้ ถ้าใครอยากดึงคันโยอะไรต่างๆนะครับผมเกี่ยวกับการทำเผ่านะครับ V4 ก็สามารถเริ่มมาล่าสุดได้นะครับ แล้วก็มาทำพวกนี้ได้เลยนะครับผมอันนี้ก็มันก็จะดึงคันโยกให้เราเองนะครับผมแต่ว่าเราต้องทำเงื่อนไขมันครบก่อนนะครับผมเพียงเท่านี้เราก็สามารถดึงคันโยกได้แล้วนะครับทุกคน ก็ลิงก์ตัวรันแล้วก็สคริปต์อยู่ใต้ล่างคอมเมนต์เลยนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย